เดี๋ยวเรามาดู ที่นอนนวดไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เรา เอาตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวที่รองก่อนออกก่อนนะครับ เขาก็ จะมีระบบให้เล่นทั้งตัวเลือกเฉพาะที่อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีแล้วมีพวกระบบ พวกทุบพวกคึงอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู เนี่ยครับ ตัวนี้เขาก็จะเขาก็จะทุบๆละ นะครับ ตัวนี้เขาก็จะทุบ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 เห็นไหมครับ ตัวนี้ข้างล่างเขาก็จะหมุน นะครับ เดี๋ยวเราลอง เลือกเล่นดูนะครับ แล้วก็จะมี เปิดปิดฮีตเตอร์ได้นะครับเนี่ย เปิดปิดฮีตเตอร์ได้นะครับ เปิดปิดความร้อนได้ครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีนวดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกนะครับ อ่า อันนี้เขาก็จะทุบนะครับ นี่คือทุบนะครับ นี่อันนี้ทุบ อันนี้ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ อันนี้ก็จะ คึงได้ครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือเป็นระบบคึงนะครับ คึงได้ลองดูเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ